กราบสวัสดีครับผม ก็เช้านี้นะครับก็จะมาทำต้นแก้วตอนนี้นะครับได้เวลาเปลี่ยนดินนะครับแล้วก็ คัดกิ่งนะครับตัดตอดนะครับก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด่นกามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเอา หัวจากกระตั้งก่อนนะครับอันดับแรก ก็ตอนนี้ได้มาจากการตอนกิ่งนะครับผมโอ้ปีกว่านะครับไม่ได้เปลี่ยนดิน ได้จากการตอนนะครับแต่ถึงผมเอาไปลงดินไว้นะครับช่องปีได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเอาลงดินไปแล้วก็ขุดขึ้นมาใช้กระตั้งไว้ปีหนึ่ง ปีกว่าๆนะครับ อยากจะเปลี่ยนขนาดกระตั้งเป็น12 นิ้วนะครับ ดินนะจะเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบในแนวนี้ก็ลองทำกันดูนะครับผม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับไอ้ลืมใส่ถุงมือ เรียบร้อยแล้วจบล็อกแล้ว <coughs> โอ้ ไอ้ยาลังกา รักเดินไม่ดีวะอะไรเพื่อนๆ โอ้ก็พอได้เยอะนะครับก็พอได้เยอะ ดินไม่ค่อยดี เรียบร้อย มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ยังไม่ขัดกิ่งนะครับเอาดินออกก่อน ก็เยอะอยู่นะครับราก ถือไม่ถือว่าหน่อยไปนะครับผม ไม่รู้นะผมชอบนะต้นแก้วถึงจะทำยากก็ ถ้าเอาใบออกหมดแล้วก็ทิ้งกิ่งทันทีเลย เราต้องแหว่นใบไว้เขานะครับผม ห้ามเอาออกหมดนะครับ ออกหมดเรียบร้อยก็ทิ้งกิ่งนะครับ ต้นแก้ว เป็นต้นไม้ที่ทำยากนะครับ แต่สวยนะครับ รากก็ถือว่าโอเคนะครับรอบ ถือว่ารอบอยู่นะครับ มันเป็นหน้าฝนนะครับทำยาสักนิดนะครับดินเปียกนะครับ แต่ทางภาคอื่นนะภาคเหนือภาคไอ้ผมก็จะเป็น หน้าเน่ากันไปแล้วนะครับแต่ทางใต้ไม่มีนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นฝนนะครับ นี่นะครับก็เอาดินออกกันแล้วนะทีนี้ก็ถึงเวลาตัดรากนะครับเพื่อนๆ เวลาลงกระถางมันจะได้ง่ายๆนะครับผม ถ้าลงกระถางจริงอ่ะ พยายามเอาออกให้บางที่สุดนะครับดิน โอเค เดี๋ยวก็จะปลูกเลยนะครับเดี๋ยวค่อยแกะปลูกกิ่งบัวได้ค่อยแกะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ปลูก เปลี่ยนเป็นตั้ง12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มาก ดินก็เป็นดิน ใบกำปูนะครับแล้วก็ใบมะขามนะครับ แล้วก็ผสมดินเก่าไปนิดนึง ก็ก่อนปลูกผมรองด้วยปุ๋ยละลายจา ไว้ที่ก้นกระถางด้วยนะครับผม โอเค ไม่ต้องใช้ไอหล่อนนะครับผมใช้พอดีพอดีพอดิน ไม่ต้องกดไอ้แน่นนะครับเดี๋ยวดินเขาแน่นนะครับรดน้ำแล้วมันจะคั่ง แล้วก็ราเดินไม่ดีนะครับ พอตึงตึงมือนะครับไม่ต้องกดเยอะ ก็เติมอีกนิดนะครับ หนึ่งมุ้งจีพอแล้ว ดอกเขางอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆต้นแก้ว แล้วก็อีกอย่างนึงเป็นไม้มงคลนะครับผม ไม้มงคลของไทยนะครับ โอเคเป็นอันว่าเสร็จนะครับ มา ขั้นตอนถัดไปนะครับก็มาแกะลวดออกนะครับ แกะลวดกิ่งที่ อมเยอะมาเลยนะครับตอนนี้ นี่เรากิ่ง ผมเข้าไว้นานมากแล้วนะครับลวด ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเพราะว่าทำไม่ทันนะครับต้นไม้มันเยอะเกินนะครับ จะพยายามทำวันละต้นร่องต้นนะครับ มีเป็นเกือบ100ต้นนะครับผมปลูกไว้นะครับ บางต้นก็ ยังไม่เปลี่ยนดินให้เขาเลยกับร่องปี3 ปีได้แล้วมั้ง แต่ทำไปเป็นวัตถุดิบนะครับ จุดนั้น ว้าว บางกิ่งเขาก็หยุดการเจริญเติบโตนะครับ ยังเล็กอยู่เท่าเดิมนะครับเพราะว่า บางกิ่งเขา ใหญ่เกินขนาดนะครับเลย กิ่งเล็กๆนี้ ถ้านานไม่ได้มาเลี้ยงลำต้นก็เลยนะครับ จะพยายามทำให้ได้นะครับวันต้นช่องต้น ค่อยๆนะครับเพื่อนๆต้องทำแบบใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวกิ่งเชื่อให้เรานะครับ เพื่อกิ่งที่เรายะแวนไว้มันหักเสียแล้ว จำไว้นะครับถ้าทำต้นแก้วนะครับพยายามอย่าเอาใบออกหมดนะครับเพื่อนๆ เมียนก็จะทิ้งกิ่งหมดเลยนะครับ แกะยากสักนิดนะครับเพราะมันอม ว้าว อมสุดๆไปเลย อีกแล้วไม่เข้ากลางอีกแล้ว ไม่เปลือก เหลืออีกหนึ่งกิ่งนะครับ กิ่งเมน ครับผมขั้นตอนถัดไปนะครับก็ขัดกิ่งได้เลยนะครับเพื่อน นี่ครับเริ่มจากกิ่งหลังก่อน โอ้กิ่งหลังใหญ่จัง ไม่ balance เลยทำปรือดีวะ ไม่เป็นไร แล้วเรากิ่งหน้าใหญ่ก่อนก็ได้ กิ่งนี้ใจไม่ได้นะครับผม ขึ้นปิดตำแหน่งนะครับต้องเอาออกนะครับนี่นะครับ นี่ว่าจะให้เป็นกิ่งร่องครับแต่ใหญ่ เดี๋ยวจะลองดัดดูนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวก็รอ กิ่งไม่แตกนะครับแล้วก็ ค่อยเข้าลวดไหมนะครับ กิ่งนี้ก็ใจไม่ได้นะครับกิ่งนี้นะครับ ปิดตำแหน่งนะครับ ออกไปเลย ทีนี้ก็ถอดได้เลยนะครับข้างบน จริงๆก็อยากจะต่อหน่อยนะครับแต่กลัวไม่มีเวลาทำ เลยขี้เกียจ นี่เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะเป็นเมนต่อไปนะครับผมนี่นะครับกิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็รอกิ่งแตกนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นซับลังนะครับนี่ซับลังของกิ่งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นเมนนะครับเมนถัดมานะครับนี่ก็เป็นซับหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นเมนถัดไปนะครับกิ่งนี้นะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอให้ได้ขนาดก่อนนะครับค่อยเข้าลวด เดี๋ยวจะลองเข้าลวดกิ่งนี้ไว้ก่อนนะครับ กิ่งสองน่าจะโอเคอยู่ใช้ลวดเส้นใหญ่สักนิด ดัดไปไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ดัดไปเดี๋ยวก่อยเปิมลวดนะครับ ไม่อยากตัดนะครับลวด มันก็จะไว้ยาวแบบนี้ไปนะครับ ได้ช่วยประคองกิ่งไว้ด้วยนะครับ ลองดูโอ้ยได้ครับได้ เดี๋ยวขอบิดตากิ่งหน่อยนะครับผม หวังว่ารอดนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เลือกกิ่งเหล็กนี้นะครับจะเข้ากับลวดเส้นเหล็ก ไม่ต้องให้แน่นจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ ใช้อันนี้แล้วกัน กิ่งเมนผมจะให้ลงหลางนะครับแก้ว โอเคนี่นะครับเพื่อนๆเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะครับ แนะนำติชมเหมือนเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ในคำกราบขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ฝากตัวฝากไว้ในหัวใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกราบสวัสดีครับผม